ฮัลโหลเรามาจัด โปรกันต่ออีกเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่า ไม้เยอะมากนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ จะเป็นหน้า5หน้า6ของไม้รวมนะคะ ลูกค้านะ ไม้รวมแล้วก็ ชุดนี้จะมีไม้กระพี้อีกแล้วนะคะ ลูกค้าไม้กระพี้เยอะนะคะ รอบนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ หน้า5หน้า6นะคะนิชาจะขายรวมเหมากันไปเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ หน้า5หน้า6เป็นไม้รวมทุกชนิดเลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ตั้งแต่4 ศอกนะคะ ลูกค้า4 ศอกไปจนถึง16 ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้าความยาวคือสวยมากนะคะ ลูกค้า16 ศอก14 ศอก13 ศอก12 ศอกนะคะ ลูกค้านะ นี่คือความยาวของเขานะคะ ส่วนความหนาก็ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า3 เซน3 เซนครึ่งนะคะ ลูกค้าพี่ลูกค้าความหนาอยู่3 เซนครึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ3 เซนครึ่งก็เกือบ4 เซนก็มีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น3 เซนครึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับความหนานะคะ นี่นะคะ มีทุกไม้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่เลยกระพี้อีกแล้วนะคะ ลูกค้ากระพี้สวยมาก บอกเลยนะกระพี้สวยมากดูนะคะ หน้า6โอ้โห เป็นไงคะกระพี้ เต็มๆเลยนะคะกระพี้แบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยมาก หน้า6ตัวนี้ก็คือกระพี้เหมือนกันนะคะ แต่กระพี้เขายังมาไม่เยอะ นี่นะคะ นี่นะคะกระพี้นะคะ เต็มๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ อันนี้จะเป็นประดู่นะคะ ลูกค้านี่นะคะ นี่จะเป็นประดู่แล้วก็มีแดงนะคะ ลูกค้าข้างบนจะเป็นแดงนะคะ แล้วก็มีพวกนี้แดงนะคะ ลูกค้านิชาจะไม่ได้แยกส่วนมากถ้าแยกพวกนี้ก็จะราคาเขาจะสูงกว่านี้นะคะ จะสูงกว่านี้ แต่ทีนี้เราจะอยู่ที่ว่า เราจะ ขายรวมนะคะ ลูกค้าเพื่อดึงหน้า5หน้า6คือขายรวมกัน คือดึงหน้า5ไปด้วยอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยนิชาจะขายในราคาหน้า5ด้วยนะคะ ลูกค้านะ หน้า6นี่ขายในราคาหน้า5อีกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ดูกระพี้เป็นไงคะลูกค้าสวยมากเลยดูกระพี้นะคะ จะเป็นไม้ที่สองสีแบบ เห็นลายแล้วแบบว่า สวยงามจริง ๆ นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะกับ3ตรงนี่คือหน้า5นะคะ ตรงนี้นะคะ1ตรงนะคะ หน้า5แล้วก็จะมีหน้า6นะคะ1ตรงนะคะ ลูกค้าหน้า6 1ตรง แล้วก็จะมามีหน้า6ตรงนี้นะคะ ลูกค้าหน้า6ตรงนี้กับหน้า5รวมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยกับไม้กระพี้นะคะ ลูกค้าที่ชื่นชอบ ไม้กระพี้ก็ จัดกันได้เลยนะคะสำหรับหน้า5หน้า6นะคะ ไม้กระพี้เยอะมากชุดนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้2ตรงนะคะ1ตรงแล้วก็2ตรงแล้วก็3มี3ตรงนี้นะคะ ลูกค้าขึ้นไปนี่นะคะ ข้างล่างจะเป็น7 8ไม่ใช่นะคะ จะมีตั้งแต่นี่นะคะ หน้า6ครับลูกครับ แต่นี่ขึ้นไปเลยนะคะ ป้าขายงานก่อนลูกขายไม้ก่อนลูก
ไม่ใหญ่อะป้า
แม่ใหญ่ไปงานหรือเปล่า หนูอยู่
ไม่ใหญ่ไปยังอ่ะ
ไปแล้วลูกไปแล้วหนูจะทำไม
เอาหนูหิวน้ำ
หนูไปกินน้ำที่บ้านป้าลูกไปเข้าขึ้นไปเลย ลุงอยู่กับน้องนะลูกไป
ไม่หนูกลัวเป็นไข้หนูเป็นหวัดอยู่
เอาเหรอลูกเหรอโอ้ยตัวกลัวติดน้องตายแล้วลูกกู หนูกินน้ำ
ป้าดูจริงเหรอ
หนูกินน้ำแบบไม่เย็นได้ไหมอะลูกได้ไหม
หนูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่มันแห้งแล้วป่ะ
เนี่ย ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไหนลองสั่งขี้มูกให้ป้าดูสิ เหมือนอะไร เดี๋ยวค่อยไปใส่หาแมสใส่กับลุงก็ได้ลูกไป
หนู
เอาน้ำก็ได้ไปเอาน้ำแล้วลงมาหาป้าเลย ไปลูกไปเอาน้ำในตู้เย็นขวดนึงแล้วหนูลงมาเลยนะไป
แล้วไปมาอ่ะ
พี่ไม้หลับแล้วลูก ลุงอยู่กับน้องอ่ะในห้องอ่ะลูกไป อ่ะ เตย กี่นาทีแล้วเนี่ยแปะอ่ะ4ละ
ป้า
ครับ
ใครเอาตะข่ายมาตรงนี้น่ะหนู ล้มหมดเลยเนี่ย
โอ้ยตายแล้วลูกค่ะล้มหมดเลยลูกป้านี่แหละค่อยๆขึ้นไปลูกไม่เป็นไรแล้วลูกไม่เป็นไร โอ้ย เนาะอ่ะมาจัดขายกันต่อนะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาจัดโปรกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะ5นะ6ไม้รวมนะคะ ลูกค้า นะ5นะ6ไม้รวม ทั้งหมดจะอยู่ที่943ศอกนะคะ ลูกค้า943ศอก กับรายการไม้ทั้งหมด อยู่ที่110ตัวนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดทั้งมวลเลยคือ110ตัวนะคะ ลูกค้าจะได้ไปแบบนี้เลยคือ110ตัวอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นิชามาจัดเหมาจัดโปรเหมาอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ ลูกค้า3ตรงนี้ 50,000 บาทเท่ากับลูกค้า ซื้อไปแค่ศอกละ53 บาท นะคะ ลูกค้า53 บาทกับรายการที่ลูกค้าได้ไหมทั้งไม้กระพี้ ทั้งไม้แดงไม้มะค่าไม้ประดู่นะคะ ลูกค้าได้อย่างนี้เลยนะคะ ไปอย่างนี้เลยนะคะ รวมๆกันไปอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ กับรายการเหมา 50,000 บาท ลูกค้าทักนิชาได้นะคะ โทรมาหานิชาได้ที่ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ